โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ที่เราเจอกันเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทีมงานเขาบอกว่าเฮ้ยให้พี่เอ็มลองพูดสิว่าทำไมพี่เอ็มไม่ทำจุดๆๆทำไมพี่เอ็มไม่ทำอย่างงู้นทำไมพี่เอ็มไม่ทำอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นคำถามเนี่ยที่ได้รับจากกูรูหรือว่าเป็น expert ทางด้านแชทบอทในบริษัทของเราคือคุณอ๋องนั่นเองชอบถามบ่อยมากทำไมพี่ไม่ทำอย่างนั้นล่ะครับทำไมพี่ไม่ทำอย่างนี้นะครับวันนี้ก็มาตอบกันในรายการเผื่อที่ประสบการณ์ของมี่อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้นะคะอ่ะลองถามคำถามแรกมาเลยครับ
โอเคครับคำถามแรกครับคุณเอมี่ทำไมคุณเอมี่ถึงเลือกทำบริษัท Steps Academy เมื่อ แปด ปีที่แล้วจาก online ไม่ทำจาก offline marketing ฮะ
โอเค ตอนเริ่มต้นทำงาน สิบ กว่าปีที่แล้วย้อนกลับไป basic แล้วเรียนเรื่องธุรกิจมาก่อนนะคะ จริงๆตอนเรียนหนังสือมหาลัยเนี่ยบอกน้องๆไว้เลยว่าพี่เนี่ยแทบจะไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะมาทำธุรกิจนะคะ เริ่มต้นตอนเอ็นทาเนี่ยอยากจะไปเรียนเป็นนักการทูตด้วยซ้ำไป เอ็นติดแล้วแต่ว่าที่บ้านบอกเฮ้ยมาเรียนธุรกิจดีกว่าโอเคมาเรียนธุรกิจก็ได้นะคะพอมาเรียนธุรกิจเฮ้ยชอบชอบวิชาหนึ่งคือชอบวิชา advertising คือโฆษณา แล้วก็การตลาดด้วย marketing นะคะรวมถึงวิชา service marketing คือการตลาดที่ใช้หลักการเกี่ยวกับเรื่องของบริการเข้ามาเกี่ยวข้อง เสร็จแล้วเราก็ได้มาทำงานเป็นนักการตลาดในธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยแหละทำอยู่ประมาณ สามสี่ ปี Basic เอส เอ็ม อี มีงบค่อนข้างจำกัดเนาะ เพราะนั้นตอนนั้นเขาก็เลยหาทางอ่ะเจ้านายบอกว่าลองหาทางดูซิช่วงนี้ online มา เฮ้ยเป็นโอกาสดีมาก ยังไม่ค่อยมีคนลองใช้ด้วยซ้ำไป เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว เราก็เลยกระโดดลงไปแล้วเริ่มต้นจาก Facebook ก่อน เฮ้ย Facebook มันมีหลายมุมนะ ตอนนั้นยังไม่มีเรื่องของ advertising สักพักมันมีเรื่องของซื้อโฆษณาเข้ามา เฮ้ยซื้อโฆษณาเข้ามามีวิดีโอเข้ามา เฮ้ยมี YouTube มี Instagram อะไรนี่เต็มไปหมด คือเรียกได้ว่าเข้ามาเพราะว่ารู้สึกว่ามันสนุก มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันทำให้เราเหมือนเป็นคนที่จะต้องเหมือนก้าวออกจาก comfort zone ตลอดอะค่ะ เพราะนั้นเริ่มต้นก็เลยเหมือนจับ online แล้วก็เอามาบวกกับสิ่งที่เราสนใจอยู่ก็คือการทำการตลาดนั่นเองอ่ะตอบคำถามเนาะเคลียร์